สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาจารย์เจ้านะคะ มาดูดวง สิบสอง ราศีของชาวราศีกันย์นะคะ ว่าในเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูเรื่องการงานนะคะ การงาน เอ่อ อยากเปลี่ยนงานหรือเปล่าคะตอนนี้มีเกณฑ์เหมือนกับว่าอยาก อยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงาน ย้ายแผนก หรือว่างานที่เราทำเนี่ย เรา เราไม่ค่อยแฮปปี้อะค่ะ เอ่อ รู้สึกว่างานที่ที่ทำเนี่ยอยากไม่อยากอยู่แล้วตอนนี้เป็นอย่างนั้นนะคะ เอ่อ เดี๋ยว ยังไงดีอะ อืม แต่ว่าณตอนนี้งานที่ทำนะคะ ไม่ถือว่าเลวร้ายอะไรนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าใจของเราเนี่ย เราคิดฟุ้งซ่านหรือเราคิดมากเอง ว่าเราอยากเปลี่ยนอยากย้ายนะคะ ก็ถ้าเกิด ท่านที่มีงานอยู่นะคะ ถ้า ถ้าอยากย้ายงานนะคะ เกณฑ์เดือนนี้มีเกณฑ์ได้ย้ายนะคะ แต่ว่าท่านที่มีงานทำประจำอยู่แล้วนะคะ ท่านจะหงุดหงิดกับเรื่องงานเนาะ ต่อมาเรื่องการเงินนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เรื่องการเงิน เดือนนี้นะคะ ดูแล้ว เอ่อ เกณฑ์การใช้จ่ายมีเยอะนะคะ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ เรื่องเก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่อยู่นะคะ หรือว่าเรื่องลงทุนอะไรไปที่ที่มันจะถูก เอ่อ มีปัญหาค่ะ การลงทุนมีปัญหาเดือนนี้ไม่แนะนำให้ลงทุนนะคะ การเงินให้เหมือนกับว่าเรา เก็บเงินไว้กับตัวไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรเนาะ เดือนนี้ยังไม่ ไม่เหมาะกับการลงทุนนะคะ ต่อไปเรื่องความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรัก เรื่องความรักดีนะคะ เดือนนี้เป็นความรักที่สมหวังนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นความรักที่สมหวังเนาะ ดีทุกเรื่องเลยค่ะ ใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะพบคู่คนที่ถูกใจนะคะ ค่ะ ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะ ของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องสุขภาพเดือนนี้ไม่ค่อยจะดีเลยนะคะ ชาวราศีกันย์ก็คือเดือนนี้ จะมีเรื่อง เรื่องโรคอะไรก็ตามที่เราเป็นอยู่แล้วอะค่ะ เดือนนี้จะปรากฏอาการมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เรื่องอารมณ์ต่างๆของเราที่บางทีเราฟุ้งซ่านนะคะ อยู่ดีๆเราก็คิดเรื่องคิดนู่นคิดนี่ ที่มันไม่เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะให้ระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ที่ สุขภาพให้ระวังเนาะ ให้ระวังเรื่องการ การ กินอาหารนะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม อาหารและเครื่องดื่มเนี่ยจะทำให้เกิดโรคนะคะ ค่ะ จบละค่ะ ชาวราศีกันย์